ไว้เนี่ย
ไฟไหม้ด้วย
ตอนนี้ระวังนะ
เดี๋ยวไป
ระวังพี่
ตอนนี้ระวังนะ
เอามาเลย
อ่ะ
เฮ้ยมันยังดับได้อยู่พี่
ตอนนี้ดึงมาอีก
เบ้เดี๋ยวหนู เฮ้ยหนูเอาไม้เลยมากระแทกเลยดิ
มันลุกใหม่แล้วอ่ะ
เอาราวบันไดพี่แก้พี่เก็บราวโอ้ยราวผ้าเนี่ย
เขาวางของ พี่แจ้หนูขอโทษนะ
ไม่มีพี่ช่วยต่อน้ำหน่อยพี่
ตอนนี้อ่ะ ได้ไหม ไม่ต้องแล้วสี
เฮ้ยไปถูนะเอาเร็ว
นี่ทำลายข้าวของบ้านเขา ไม่อะไรวะนะ
ที่นอนพี่ถ้าช่วยหน่อยรับได้พี่
ฟ้าลัดวงจร
ก่อน
มันไม่อะไรวะพี่ ไฟช็อต
นี่แหละไฟฟ้ามันช็อตแหละ
มันจอหรือเปล่าไม่รู้เลย
นี่ระวังนะเว้ยพวกปลาพวกอะไรอ่ะ
สนิทดับข้างบนก่อน
มันต้องฉีดเรื่อยๆอ่ะ
เออฉีดข้างบนอ่ะ ข้างล่าง
กลัวมันลามมาบ้านไม่มันลามมาบ้านเองมันจะแย่เมื่อกี้เราไฟมันลุกปุ๊บเลยอ่ะ
แล้วก็ลมฝนไม่มาเลยตอนเนี้ย
ฝนมันก็ไม่ตก
สายยางมาใช่ไหม
เหล็กร้อนนะ ไฟเปล่า
ไฟเหรอ
เหล็กร้อนเปล่า
นี่เราไฟน่ะ
เดี๋ยวมันลุกขึ้นหน้าไม่เอานะ
วางควันเด้อ
พี่เอาผ้าขนหนูคลุมหัวเลย
แม่เอาไปฉายเล็กกว่านี้
ไม่ได้ไปแบบส่งไปถึง
ส่งไปให้มันสว่างก็ของ
ถึงนี่เอาไปอ่ะ
เห
รอใช่ผมตีมันออกมาเลย ผมไม่รู้เรื่องเลยผมอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้มันไหม้ถึงนี่เลยนี่หว่า
กระจกแตก
ลงมาทางนี้ตอนแรกว่าลุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนอะไรออกก่อนดีเลย
พี่ไฟนะพี่ไฟรั่วพี่มีไฟรั่วนะพี่
สับคัดเอาดิ
สับคัดเอาลงยางดูคันเอาหน้าห้องน้ำหน่อยดูนะคันเอาหน้าห้องน้ำหน่อย พี่ปิดไฟหน่อยพี่ ไฟฟ้า ไฟฟ้า ไฟฟ้าลงยัง
มันไม่ฟังเลย
พี่ปิดไฟด้วยพี่
จะลามมานะ
ปิดไฟครับไฟรั่วไฟรั่ว ไฟฟ้า เอาไฟฟ้าลงก่อน
ดีแล้ว
ไฟรั่วครับไฟรั่ว
เหน่ระวังไฟเด้อไฟดูด
ไฟนี้รั่วใช่ไหม เนี่ยมันดูดผมแค่ลูกโป่งอ่ะ ฮะ
มันดับเร็ว
พี่ดูไฟก่อนไฟมันรั่วอยู่พี่
เอาคัทเอาท์ลงไปหน่อยพี่ ผมคิดไปให้ข้าหน่อยนะ
เอาคัทเอาท์จากหน้าบ้านเลยพี่ หน้าบ้านด้วยไปถอดไฟหน้าบ้านเลยพี่ลงไปถอดไฟคนนึง
โอ้
ไฟดูดตายอีก
หลังนี้มีคนอยู่ไหม มีใช่ไหม
มีเขานั่นเลยวิ่งป้าเขาวิ่งมาบอก
ป้าเขาวิ่งมาบอก
เหรอ
ใช่บอกว่าช่วยดับไฟหน่อย
อ๋อ
โยนมาดิโยนมา
หนูที่ว่าหลังนู้นไงเนาะ
พี่ก่อน ไปข้างล่างไม่อยากเสียนี่เลย ไม่พี่ไปเอาไฟก่อนเลยพี่ดูไฟตาย
พี่สั่งเอาบ้านหน่อยได้ไหมพี่
อ๋อไม่ฟังเลย
ข้างในไฟลุกวะ
ควันมันจะติดไม้เหรอ
ที่นอน
พี่มันประตู
แล้วที่นอนแม่งเป็นพวกนี้ด้วย
ไม่มันไฟมันรั่วอยู่ที่ไอ้นี่ลูกกรงอยู่ผมจับไม่ได้
หนูดูว่าที่นอนพี่แจหายหมด
เอาไว้เขาเนี่ยเอานู่นกองนู่นเหรอ
ไม่รู้เบาดับไอ้จ๋าไปแล้วก็
เฮ้ยไฟไหม้อะตู้เย็นหนักแค่ไหนก็ยกได้นะเว้ย
ต้องเปิดประตูพี่เปิดประตูพี่ ไม่ใช่ครับไฟในห้องเนี่ยพี่ ไฟในห้องเนี่ยพี่
ห้องนี้ห้องเดียวเหรอ
บ้านผมครับหลังบ้านครับ
มันก็มีแค่นี้แหละไฟอะพี่
เพราะว่าน้ำมันไม่แรงนะพี่
เอ้ยเอ้ยข้างบนปลั๊กอะใช่ป่ะ
เออ
มีไฟฉายอะไรไหม